สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้กลับมาเปิดครัวกันอีกแล้วนะคะวันนี้วิกกี้มีทำสองเมนูนะคะเมนูแรกจะเป็นยำเล็บมือนางใส่หมูยอนะคะเพื่อนๆคะทานอะไรแซ่บๆวันเสาร์นะคะแล้วก็จิบน้ำลำไยนิดหน่อยนะคะวันนี้จะมีคนมาทานข้าวด้วยเนาะและเมนูที่สองก็จะเป็นกระดูกหมูใบพายผัดพริกแกงเผ็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ กับแก้มของเราหรือว่ากับข้าวของเราในวันนี้นะคะรับรองค่ะว่าจัดจ้านมากเลยนะคะวัตถุดิบของเราก็มีไม่เยอะด้วยนะคะสามารถทำตามกันได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีเมนูในหัววันนี้นะคะเอาเมนูของวิกกี้ไปทำตามได้เลยนะคะไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบของวิกกี้นะคะในส่วนของยำนะคะวิกกี้จะมีเล็บมือนางนะคะมีหมูยอค่ะผักนะคะก็จะมีหอมหัวใหญ่ เอ่อมะเขือเทศนะคะแล้วก็ใบขึ้นช่ายนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อน้ำยำนะคะจะมีวิกกี้ใช้พริกขี้หนูนะคะแล้วก็กระเทียมแล้วก็มะนาวนะคะส่วนน้ำปลาน้ำตาลเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราทำยำกันนะคะส่วนที่สองนะคะจะเป็นกระดูกหมูใบพายนะคะก็จะเป็นกระดูกหมูประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมีเนื้อแล้วก็มีกระดูกอ่อนนะคะวิกกี้ใช้ เอ่อประมาณห้าร้อยกรัมหรือเกือบเกือบโลนึงอะค่ะแล้วก็มีน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะของคุณยายค่ะคุณยายตำเองนะคะแซ่บมากเลยค่ะแล้วก็มีพริกแดงแต่งแต่งแต่ง แต่งแกงนะคะแต่งผัดเผ็ดนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆค่ะวัตถุดิบของเรามีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำง่ายมากเลยนะคะแถมอร่อยและจัดจ้านมากเลยค่ะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาทำ ผัด ผัดเผ็ดกระดูกหมูก่อนละกันเนาะเดี๋ยวยำค่อยทำที่หลังเพราะว่ายำมันทำง่ายนะคะเพราะว่ากระดูกหมูวิกกี้จะต้องเคี่ยวหน่อยนะคะวิกกี้ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะเพื่อนๆพริกแกงนี่วิกกี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาหมดไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเผ็ดนะเนาะเดี๋ยววิกกี้ขอลองใช้สักครึ่งนึงก่อนละกัน เพราะว่าเผ็ดจริงเผ็ดจังค่ะ ของคุณยายเนี่ย เราจะผัดพริกแกงก่อนเลยนะคะผัดพริกแกงให้หอมเนาะ อืม ค่ะพริกแกงของเรานะคะก็ ผัดจนหอมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเราใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ชึบ เริ่มฉุนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ว่าจะไม่เปลี่ยนกระทะแล้วนะ กระทะของเราเล็กไปหรือเปล่า <coughs> วิกกี้เติมน้ำหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเคี่ยวกระดูกหมูสักเล็กน้อยนะคะ โอเค ปล่อยเขาเอาไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าต้องการน้ำเพิ่มก็ใส่น้ำเพิ่มไปได้อีกนะคะ เพราะว่าเราต้องเคี่ยวกระดูกหมูสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาเปื่อยแล้วก็ เอ่อ เคี้ยวได้ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราเคี่ยวนะคะ เดี๋ยววิกกี้ขอปรุงรสเลยเนาะ วิกกี้ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ซอสหอย น้ำปลาค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วิกกี้จะใส่ พริกไทยไปหน่อย เพื่อให้มีความเผ็ดร้อน วันนี้วิกกี้ คุณยายบอกว่าคุณยายไม่ได้ตำพริกไทยเสริมไปให้นะคะ ในพริกแกงก็เลยวิกกี้เลยมาใส่อย่างนี้เอาเนาะ แล้วก็ เคี่ยวเขานะคะ เพื่อนๆค่ะ ชิมรสไปด้วย เคี่ยวไปด้วยนะคะ โอ้ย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  แต่รสชาติน่าจะเข้มข้นอยู่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าพริกแกงของคุณยายนี่เผ็ดเอาเรื่องค่ะ สีสันนี่แบบว่าออกจัดจ้านมาก โอเคค่ะ เคี่ยวเขาเอาไว้อย่างนี้นะคะ ในระหว่างเคี่ยวกระดูกหมูนะคะ วิกกี้จะมาปั่นพริกนะคะ เตรียมทำยำนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้กระดูกหมูของเรานะคะ ก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็พริกแกงหอมมากเลยนะคะ วิกกี้จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ รสชาตินี่แบบจัดจ้านมากเลยนะคะ เมนูนี้นี่ถ้าทำนะคะ ข้าวหมดหม้อเหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นกับข้าวก็เลิศ เป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะ จัดจ้านมากเลย มาค่ะ เดี๋ยวมาเรามายำกันก่อนเลยนะคะ น้องๆมากันแล้ว น้องๆมากันแล้ว เจ้าบ้านยังทำกับข้าวไม่เสร็จเลย อ่า ใส่พริกกระเทียมนะคะ ที่เราปั่นเอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำตาลค่ะ วิกกี้จะทำออกเปรี้ยวหวานนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะคะ วิกกี้จะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ วิกกี้ขอใส่มะนาวก่อนเนาะ ใส่มะนาวตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ชิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอารสชาติที่เราชอบนะคะ เอารสชาติที่เราชอบ มะนาวก็ไม่ค่อยมีน้ำค่ะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าสองลูก เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยววิกกี้เอามาใส่อีกนะคะ อ่า เดี๋ยวคนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ วิกกี้จะใส่ หมูยอที่ลวกแล้วนะคะ เล็บมือนางที่ลวกแล้วเช่นกันนะคะ เผ็ด เปรี้ยวหวาน แล้วก็มีเค็มปลายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วยิ่งใช้พริกขี้หนูนี่นะคะ อื้อหือ เผ็ดถึงซวงมาก ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆชอบรสไหนก็จัดเลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ยำเล็บมือนางที่จริงใจของเรานะคะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาจัดจานกันเลยนะคะ มาค่ะ กลิ่นดีมากค่ะ เพื่อนๆค่ะ รสชาติก็ดีด้วยค่ะ วิกกี้มีความรู้สึกว่าถ้าเราทำยำเนี่ย พอใส่น้ำ เอ่อ น้ำกระเทียมดองลงไปเนี่ย มันทำให้รสชาติจัดจ้านขึ้นอีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่าในความส่วนตัวของวิกกี้นี่ก็คือ มันค่อนข้างที่จะจัดจ้านนิดนึงอะนะคะ เพื่อนๆคะ อ่า นี่ค่ะ อีกหนึ่งเมนูค่ะ ผัดเผ็ดกระดูกหมูของเรานะคะ นี่ค่ะพริกแกงฉ่ำๆเลย แล้วก็รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องๆ request มานะคะ บอกว่าอยากทานอะไรแซ่บๆ ไม่รู้ว่าจะแซ่บของเขาหรือเปล่าแต่แซ่บของวิกกี้เนาะ แซ่บของเขากับเราไม่เท่ากัน แต่วิกกี้ว่าวิกกี้ทำแซ่บอยู่นะ ได้อยู่นะคะ นี่ค่ะสองเมนูค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะกับข้าวของวิกกี้นะคะสองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูแรกนะคะ คือกระดูกหมูผัดพริกแกงนะคะ รสชาติเผ็ดจัดจ้านกลิ่นหอมเย้ายวนมากเลยนะคะ เพื่อนๆคะเป็นเมนูที่ทานข้าวหมดหม้อนะคะ เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เลิศทั้งสองอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูยำเล็บมือนางใส่หมูยอนะคะ เพื่อนๆคะยังไม่มีเมนูอะไรก็ลองทำตามกันได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะกับข้าวของเราวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิกกี้มีปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านนะคะ มีน้องมาหานะคะ ก็เลยทำกับข้าวสองอย่างนะคะ ก็คือยำเล็บมือนางใส่หมูยอนะคะ เพื่อนๆคะรสชาติจัดจ้านมากเลยนะคะ แล้วก็ ผัดพริกผัดเผ็ด กระดูกหมูนะคะ เพื่อนๆขาอร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดล้ำลึกมากเลยนะคะ รสชาติก็จัดจ้านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วิกกี้ด้วยนะคะ ถ้าผ่านมาเจอคลิปของวิกกี้นะคะ ก็เข้ามาดูกันก่อนนะคะ แล้วก็กดติดตามให้วิกกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทานอะไรหรือยังคะ วันนี้มีกับข้าวเมนูอะไรกันเอ่ยมาปาร์ตี้ที่บ้านวิกกี้ได้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย